เดี๋ยวเราจะไปอเมริกากัน
วิวคือเวอร์มาก
เราอยากมาตั้งแต่เด็กแล้ว ยี่สิบแปด ปี เราก็ได้มาแล้ว คืออากาศมันก็ไม่ได้ perfect มากนะทุกคน แต่ว่าเราก็มาผจญภัยไปด้วยกัน นี่คือฤดูร้อนนะทุกคน แต่ว่าหิมะตกคืออะไร ดูอะไรวะเนี่ย คือตอนนี้เครื่องน่าจะเกิดการ overheat นะทุกคน ชีวิตฉัน สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nengnn นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้ากว่าๆนะฮะ ซึ่งน้องชายผมเนี่ยมาส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้จะเป็นคือการเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกในรอบแบบโควิดเลยนะ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปเที่ยวเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไปอเมริกากันไปเลย ดูสภาพดูทุเรศมาก เออแหกขี้ตาตื่นมาขอบคุณมากไป ถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวไปเช็คอินกัน กูลืมอะไรไปเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมอะไรปะวะ
อ๋อ กูลืมทั้งทั้งทั้งที่ลืมทั้งกระเป๋าไอ้ไอ้ ลืมแม่งทั้งทั้งใบเลย ตอนนี้คือรอต่อแถวอยู่ทุกคน คือแถวยาวมากหกโมงห้านาที ต่อแถวมาประมาณครึ่งชั่วโมง นานเออ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ vlog นะฮะ ตอนนี้เน่งก็อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทุกคนก็คืออันนี้เป็น USA vlog นะสถานที่ที่เราจะไปวันนี้ก็คืออุทยานแห่งชาติ Yellowstone นั่นเองเออคือซึ่งแบบที่เนี้ยคือผมอยากไปมานานมากๆแล้วแบบโอ้เราดูสารคดีมาแบบพวก National Geographic เนาะ Animal Planet อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีเคยมาถ่ายที่นี่ก็แบบเฮ้ยเราอยากมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วเราก็แบบเฮ้ยนี่ผ่านมาเป็นเวลา ยี่สิบแปด ปี เราก็ได้มาแล้วได้มีโอกาสมาแล้วอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเริ่มต้นวันนะ ตอนนี้ก็คือเราจะออกจากเดนเวอร์นะทุกคนเราก็จะไปที่ข้ามรัฐอ่ะก็คือจากโคโลราโดไป wyoming นะซึ่งใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงได้ คือวันนี้อาจจะเป็นแบบวันแห่งการขับรถหนึ่งวัน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงซัมเมอร์นะทุกคนก็จะแบบเอ้ย
Spring summer
ค่อนข้างแบบว่าเอ้ยเขียวขจีต่างๆ ตอนนี้สักประมาณเออประมาณ สิบ องศา ถือว่าอากาศดีเลย โทษนะ นี่คือฤดูอะไรนะนี่คือฤดูร้อนนะทุกคน แต่ว่าหิมะตกคืออะไร ดูอะไรวะเนี่ย หน้าร้อนที่ไม่ร้อนเป็นแกสโนวา ตอนนี้มีปัญหาเกิดขึ้นนะ <laughs> ก็คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราแวะพักก่อน เดี๋ยวพาทุกคนไปกินข้าวเนาะ ไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวกันเนาะ หิว สุดท้ายจบที่เบอร์เกอร์คิง
ใช่เลย
ก็กินข้าวทุกคน มันยังเช้าอยู่นะ ก็มี breakfast อยู่ก็เป็นเอ่อมัฟฟิน sausage with egg นะ อันละสองเหรียญก็คือประมาณ เจ็ดสิบ บาท แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายกับ chick stick สามเหรียญก็คือประมาณร้อยนิดๆถูกกว่าไทยปะ
ถูกกว่าเพราะเราไม่นี่
เพราะเรามีนี่คูปองต่างๆ ก็จะมีบอกนี่ วันนี้เราทำตัวเป็นหมีแพนด้าก็ให้ทุกคนดูเรากินกินข้าว อืม กินเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
ทำอะไรอะจ๊ะ
เติมน้ำมัน
เด็กปั๊มเหรอเด็กปั๊ม
เออเก้าห้าเต็มถังครับ เออต้องพักนอนสักพักหนึ่ง คือตอนนี้เครื่องน่าจะเกิดการ overheat นะทุกคน แล้วก็แบบหม้อน้ำมันเดือด มันเหมือนแบบมันขับนานเกินอ่ะ ก็ตอนนี้เปิดพักให้แบบอุณหภูมิมันลดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขับต่อ โอ้ ชีวิตฉันอ้า แต่อย่างน้อยวิวข้างๆก็คือสวยเวอร์ ดู แพนไปรอบๆ คือตาเนื้อมันดีมากทุกคน สวย โอ้วิวคือเวอร์มาก กลับมาที่นอน นอน นอนไม่ไหวแล้วนอน ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ที่พักของเรา วันนี้เราต้องเข้าที่พักก่อน เพราะว่าเราไป Yellowstone วันนี้ไม่ทัน ก็ตอนนี้เหลือประมาณครึ่งทางทุกคน อืมไป ตอนนี้เราแวะริมทางทุกคน โอ้โห คือสวยจัดอะสวยจัด นี่คือ ริมทาง เสียงทอง เสียงทอง อ๋อ อ๋อ โอเค โทษที นั่นคือถ้ำของลุคสกายวอล์กเกอร์ทุกคนเนี่ยเนี่ยเราจะ เปิดเปิดเปิดดาบเลเซอร์ขึ้นมา งง งงงง งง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 ลำบากคนตัดแล้วกู <laughs> นี่เขามีคำบรรยายให้อ่านด้วยทุกคนนี่เขาบอกว่าเนี่ยคือไฟป่าเนี่ยมันทำให้แบบมันเหมือนจะไม่ดีนะ แต่ว่ามันทำให้พวกแบบแพะภูเขาเนี่ยมองเห็นแบบพวกนักล่าได้มากขึ้น มันก็เลยแบบน่าจะ population มันน่าจะดีขึ้น หรือว่าจำนวนประชากรอะไรมันน่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ยเออโอเค เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อไป
ได้ item มาเติม
ทุกคนสรุปก็คือ coolant หมดเออ coolant หม้อน้ำอ่ะคือถ้าที่ไทยเขาจะเติมน้ำเปล่าใช่ไหมน้ำกลั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่เขาต้องใช้ anti freezing coolant
อย่าบอกนะ
อะไร
ลูกค้าเหรอ
กูขายอะไรล่ะกูซื้อ
คุณห่วง เออ
อ่าโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่หมายแล้วก็คือเราถึงโรงแรมแล้วชื่อว่าโรงแรม Teton Peak Resort นะซึ่งแบบว่าอยู่ระหว่างทางที่จะแบบไป Yellowstone ก็คือเรามานอนแถวนี้เพราะว่ามันราคามันดีกว่าไปนอนใกล้ๆ Yellowstone เพราะว่าตอนนี้มัน high season ด้วยแล้วก็แบบคือคือแพงมากอะนอนไม่ไหว นี่มีเครื่อง Nespresso ให้กินด้วยมีมีไมโครเวฟมีตู้เย็น เตาผิง มีเตาผิงด้วยไม่ใช่แล้วมั่วแล้วเตาผิงบ้าอะไรล่ะแล้วนี่นี่วิววิวมองไปนอกหน้าต่างนี่วิวโอเคจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้คือเออยังไม่จบแล้วกันไอห้อง Teton Peak Resort เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งหน้าเนี้ยมันเป็นหน้าที่แบบค่อนข้าง high season ก็จะแบบราคาแพงหน่อยสัก หกเจ็ดพันอย่างเงี้ยต่อคืนนะไปจบการรีวิวเดี๋ยวไปหาข้าวกินดีกว่า ตอนนี้ทุกคนเราก็มาหาของกินนะคือไอเมืองตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆอะชื่อแบบทีโทเนียสักอย่างอะซึ่งทั้งทั้งไอหมู่บ้านเนี้ยร้านข้าวไม่เปิดเลยทุกคนมีแต่บาร์อะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีแค่ร้านเดียวคือร้านนี้นี่คือร้านนี้คือร้านพิซซ่าดูเมืองทุกคนดูเมือง เนี่ยคือเมืองมันจะเป็นแบบ เนี่ยมันมีแค่นี้เลยมีบาร์อยู่ตรงนี้อีกอันนึงถ้าไม่มีร้านข้าวเลยมีแต่ร้านบาร์คือชีวิตจะกินเหล้าอะไรทั้งเมืองคนนี่มันคือ post office นี่โอ้โหมัน local จัดอะนี่คือโบสถ์ทุกคนโบสถ์น่ารักมาก
A few minutes later.
ว้าวพิซซ่า ว้าว ว้าวพิซซ่าถาดนี้ราคากี่บาท
รวมทั้งหมดยี่สิบสองเหรียญ
ถ้า ถ้ารวมวิว
นะ
ว้าว นี่คือพิซซ่าหน้า Italian sausage นะครับ
โอ้โหป๊า
ใช่
มีผักให้ด้วย
ตรงนั้นมีม้าด้วยอยู่ไกลๆมองไม่เห็นหรอกมีนอน
ค่ะ
อืม อร่อยอ่ะ
อืม
perfect มองวิว อืมอืม ผิวดี อืมอร่อยนี่ local เนี่ยอร่อยมากเลยเอางี้เดี๋ยวเจอกันที่ Yellowstone พรุ่งนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวแบบจริงจังวันนี้อาจจะแบบดูวิวต่างๆข้างทางแล้วก็กินนู่นกินนี่พักๆแวะๆทักทุเลนะทุกคนอ่ะแต่ว่าพรุ่งนี้คือแบบสวยงามรอดูไป สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วทุกคนก็ประมาณสักประมาณหกโมงเช้าเนาะตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นมาสักพักแล้ว ไม่มันขึ้นมาสักพักแหละเออใช่มันขึ้นมาสักพักแล้วแต่ว่ามันเขาบังอยู่นี่คือพระอาทิตย์มันขึ้นแล้วตรงนู้นนี่แต่ว่ามันจะอาจจะถ่ายไม่ค่อยเห็นเนี่ยคือเขาบังเราจะต้องมาเติม coolant ก่อนทุกคนคือเมื่อวานเนี่ยเห็นปะดูดิ
เออมันแห้งจริง เออมันไม่มีจริงว่ะ ก่อนอื่นเลยเปิดให้ได้ก่อน
มันหนาวตอนนี้อากาศประมาณ
หนึ่งองศา
หนึ่งองศาเอ้ยเอาเชี่ยหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
อ่าโอเคตอนนี้เราก็พร้อมเดินทางแล้วทุกคนเดี๋ยวไปที่อุทยานแห่งชาติ Yellowstone <laughs> ไปที่อุทยานแห่งชาติ Yellowstone กันไป โอเค ตอนนี้เราถึง Yellowstone กันแล้วทุกคนก็คือตอนนี้อยู่ทางเข้าเนาะ ก็เดี๋ยวซื้อ annual pass ก่อน ตอนนี้มีควาย bison อยู่บนถนนด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวคงเห็นนะแล้วก็เราจะต้องซื้อ annual pass ก่อน เป็นแบบ annual pass ของ National Park ก็คือราคาประมาณ แปดสิบ เหรียญ เท่ากับประมาณ สองพัน กว่าๆ สองพัน แบบ สองพันเจ็ดร้อย อะไรเงี้ย จะเข้าได้ทุก National Park เลย ก็คือนับเป็นเขานับเป็นรถเนาะ ไม่นับเป็นคนเนาะ นับเป็นรถ
ใช่ไงนะเป็นรถ
นับเป็นรถก็คือต่อหนึ่งคันอะไรเงี้ย อืมเข้ามาแล้วทุกคน นี่เข้าไปสู่ Jurassic Park เตินเตินเตินตานอะไรวะเนี่ย โอ้ยทุกคนเริ่มเห็นลำไรแล้วเนี่ยนี่ซูมซูม นี่เป็นแบบ ควันลอยพวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นโลก โอ้ยมีควาย bison ทั้งฝูงทุกคน โอ้ยดูสิทุกคนเราเจออะไรอะ โอ้ยไกลมาก นี่ มันเขาเขียวหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมีลูกด้วย นอนนอนตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ซานฟรานนะฮะ ซานฟรานรีเวิลด์ ก็เราถึงที่หมายแรกแล้วนะทุกคนก็คือชื่อว่า Grand Prismatic Spring นะ เป็นแบบเหมือนน้ำพุร้อนอะไรเงี้ย ซึ่งนี่จะเห็นควันอยู่ตรงนี้คือแบบมันเป็นแบบเหมือนเป็นหลุมที่แบบว่าเชื่อมต่อจากแผ่นเปลือกโลกขึ้นมา แล้วก็เป็นแบบบ่อแล้วก็แบบ มีควันพุ่งขึ้นมา คือน้ำร้อนมาก แต่เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันมันคือมันสวยมาก ทุกคนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วจากโปสเตอร์ของแบบ National Park Yellowstone หรือว่าจากที่อื่นมันคือคือมันเป็นเป็นรูปที่แบบค่อนข้าง photogenic สำหรับแบบคนแบบว่าดูรูปวิวดูอะไรเงี้ย คือมันค่อนข้างสวยมากๆ แต่เอาจริง อันนี้คือขนาดยังไม่ขึ้นไปข้างบนเนี่ย คือข้างๆคือสวยมาก เนี่ย อันนี้ลงมาแบบ เอ้ยเป็นสีต่างๆอะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นบันไดนี้ไป นี่ เดี๋ยวเราไปไปขึ้นบันได โหทุกคนบ่อน้ำสวยมาก
เห็นแล้วเหรอ
ยัง <laughs> นี่แหละผมจะพะ
สโมกสโมก
สโมกเราจะต้องใส่ที่คลุมผมไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวหัวเหม็น เหมือนเวลาไปร้านแบบพวกปิ้งย่าง <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่วอร์เมียนะฮะทุกคนเราจะมาหา soul stone กันเห็นไหมมีควัน
อ้าวฉันต้องตายหรือเปล่า
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
นี่ตรงนั้นทุกคนตรงนั้นคือ Grand Prismatic Spring นี่เรากำลังเดินไป ส่วนตรงนี้คือเขาเรียกว่า Excelsior <laughs> อ่านไม่ออกอ่ะเนี่ยเขาบอกว่าไอ้คำนี้ทุกคนมันแปลว่าเออน้ำพุร้อนที่แบบเกิดจากปากปล่องภูเขาไฟทุกคนโอ้โห สวยจัดอ่ะคือตาเนื้อมันสวยกว่าตาแบบในกล้องมากอ่ะ ตอนนี้เราถึง Grand Prismatic Spring แล้วทุกคนสังเกตว่ามันมีสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าอยู่ในอันเดียวกันใช่ไหมเขาบอกว่ามันเกิดจากพวกเป็นชั้นของแบคทีเรียต่างๆคือเป็นแบคทีเรียที่สามารถแบบทนความร้อนได้อะไรเงี้ย โอ้โหทุกคนหิมะตกหนักมากเนี่ยโอ้โหดู หิมะตกใส่เลนเลยคืออากาศมันก็ไม่ได้ perfect มากนะทุกคนแต่ว่าเราก็มา เที่ยวด้วยกันแล้วก็ผจญภัยไปด้วยกัน ทุกคนอยากให้มาดูคือแบบของจริงสวยมากถ้ามีโอกาสนะอยากให้มาสักครั้งหนึ่งแต่ว่าถ่ายในกล้องมันไม่รู้สวยไหมไปเรา Grand Prismatic เรา หยุดเอาไว้แค่นี้ <laughs> เพราะว่าไม่ไหวแล้วหนาวนี่เพราะว่าเราเอากล้องพี่เตมาใช่ป่ะเลยกลายเป็นแบบเนี้ยคือทุกโอ้อยู่ดีเมื่อกี้เมฆใสๆอยู่อยู่ดีเมฆดำเฉยอะงงมากแม่หิมะตกใหญ่มาก คืออันนี้คือเป็นปล่องภูเขาไฟแล้วก็เป็นทางลาวาไหลแต่ก่อนทุกอันจะมีสีหมดอันนี้คือเป็นสีของแบคทีเรียเหมือนกัน ไหนใครบอกว่านี่หน้าร้อนนะโทษนะหน้าร้อนอะไรงงมาก หนาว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 มือมือโอ้โหมือแดงหมดเลยเนี่ยมือแข็งหมดไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้นะเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปแวะที่อื่นต่อ เดชะบุญที่รีบขึ้นมาฝนตกทันที เจอน้อง bison นะยืนอยู่คนเดียวเงาเงาเงาไหมลูกเงาไหมลูกเงาไหมลูก ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Old Faithful นะทุกคน คือเป็นแลนด์มาร์กอีกอันหนึ่ง แต่ว่าที่เนี่ยมันจะแบบมีความแบบมี visiting center มีแบบพวกขาย souvenir อะไรเงี้ย คือตอนนี้มันหิมะตกอยู่ใช่ไหม <laughs> เราเราก็มาแวะพักก่อน นี่ทุกคน อันเนี้ยมันคือ e Grand Prismatic ที่ไปมาเมื่อกี้อะซึ่งหน้าตาจริงๆมันเป็นอย่างนี้นะทุกคน แต่ว่าที่เราไปด้วยคือทำไมมัน มันหายนะเลเวอร์จังวะ นี่ทุกคนมีขายแก้วด้วย คือมันจะเป็นชื่อต่างๆนะเฮ้ยซาร่า นี่มันดีจริงๆเลยซาร่า ทำไมถึงไม่มีชื่อ Nengnn บ้างอะ <laughs> ชื่อฉันมันดราม่าอะไรฮะ มีแก้วทุกคนสวยมากข้างในเป็นแผนที่ของ Yellowstone นะ อืม ตอนนี้ท้องฟ้าสดใสแล้วทุกคนนี่ เราออกมาจากไอ้ souvenir shop นะก็เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ดีกว่าน้ำพุ สติ๊กเกอร์เป็นเซตเลยแต่ว่าจะจะเอาอันเนี้ย
เราต้องตบกัน
ต้องตบแย่งกัน
สวยอ่ะ
นี่อันนี้อันนี้มาแปะเป็นลูกเสือ อันนี้ก็แปะตรงนี้ เพื่ออะไรอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่ Old Faithful นู่นตรงนู้นทุกคนเขาเรียกว่า Old Faithful Geyser นะไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมก็คือเป็นเหมือนแบบน้ำพุร้อนที่แบบจะพุ่งขึ้นมาทุกๆแบบชั่วโมงหนึ่งเก้าสิบนาทีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนี่ทุกคนดูคนรอเต็มเลย สุดลูกหูลูกตาเดี๋ยวเรามารอน้ำพุ่งกัน โอ้ เออ โอ้ จริงๆแล้วคนสมัยก่อนอ่ะเขาบอกว่าเขาใช้เป็นเครื่องซักผ้าธรรมชาติก็คือแบบเอาผ้าไปวางแล้วก็รอนะมันพุ่งขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็ไม่ได้สะอาดหรอกเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ได้สะอาดแต่ว่าก็ เออก็ก็สวยๆเก๋ๆ น้องเริ่มอ่อนแรง นั่นแหละแค่นี้นี่คือ Old Faithful ทุกคนแค่นี้เลยนี่อันนี้โอ้ยทำไมมันหนาวอย่างนี้เนี่ย
เอาได้แล้ว
ควันออกปากปะ
ควันออกปากควันออกปาก
รู้สึกแบบเดินมาตั้งนานแล้วก็คือยังสบายอยู่เลยทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะลูกค้าลูกค้า มานี่ไงเฮ้ยอะไรไงสวยปะสวยปะ
ก็งามอยู่
เออรองเท้า ASICS รุ่นใหม่ทุกคนซึ่งตอนที่คลิปนี้
ไข่ของ
on เนี่ยน่าจะเก่าแล้ว <laughs> แต่ว่าแต่ว่านั่นแหละทุกคนก็คือผมเป็นพรีเซนเตอร์ ASICS นะปีสองพันยี่สิบสองครับก็คือ นั่นแหละขายรองเท้านิดนึงอ่ะไปเดี๋ยวไปที่อื่นต่อไป ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มเกเซอร์นะคือตรงเขาเรียกว่าอะไร Yellowstone Lake ทุกคนแต่ว่านี่ตรงนี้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 นี่นี่ น่าจะเป็นตัว elk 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 คือเขาบอกว่าเราควรจะยืนห่างจากน้องอะประมาณยี่สิบห้าเมตรเราก็พยายามห่างๆหน่อยอย่าไปใกล้มากเดี๋ยวน้องตกใจ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปที่ปั๊ม geyser basin แล้วกันไปดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปดูไอ้นี่ Yellowstone Lake ด้วยน่าน่าสนใจที่ใหม่ต่อไปไปเลย ทุกคนตรงนี้คือตั้ม geyser basin นะทุกคนส่วนตรงเนี้ยที่ไกลๆเนี่ยคือ Yellowstone Lake ทุกคนโอ้โหอยากให้ทุกคนมาเห็นนะคือแต่ละมันจะเป็นหลุมๆไปทุกคนดู หลุมๆไป เนี่ยเป็นหลุมๆต่างๆแล้วมีน้ำพุขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดิน trail รอบๆนี้เลยมันจะเป็นแบบวงแหวน แล้วก็ไปดูตามจุดต่างๆแล้วก็มีแบบ Yellowstone Lake โอ้โหดู lake อะ lake คือแบบ สุดลูกหูลูกตาเห็นแบบภูเขาตรงนู้นเลยอะเนี่ยซูมซูมเข้าไปซูมเข้าไปนี่ดูดิดูดิดูดิ ดูดิเห็นปะ Bluebell Pool ทุกคนนี่ โอ้โหของจริงคือสวยเลยอะในนี้สวยไหมคอมเมนต์หน่อยโอ้โหทะเลสาบคือโอ้โห สุดลูกหูลูกตาโอ้โห ตาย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  นู่นนี่คือ Yellowstone Lake ทุกคนให้ภาพเล่าเรื่องผมเกลียดพูด โอ้ย เฮ้ยรูปลาดุกเว้ยรูปลาดุกเอายาสีฟันมาดิ
ทำไมอ่ะ อ๋อไม่ต้องหยอดลงไป
ยาสีฟันเอาเมนทอสหยอดเนี่ยในคลิปไงเมนทอสหยอดแล้วก็ยาสีฟันหยอดลงไปแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวปลาดุกขึ้นมาเนี่ย นี่ดู สีแบบสวยเลยอะแล้วตรงนี้เป็นทางน้ำไหลเอา นี่ดูทุกคนโอ้โหอันนี้ โอ้ย สีคือสวยเวอร์ คืออะไรอ่ะ นี่น้ำเดือดปุดๆทุกคน เอาจริงมันแอบมีกลิ่นเหมือนแบบ ไก่ไข่เน่านิดๆ โดนอิเล็กนี่ขวาง <laughs> นี่แน่นี่นี่นี่
อย่าทำอะไรเข้าของเลย
<laughs> ขอโทษครับขอโทษครับ ขนมจีบพี่เหมือนขนมจีบเหมือนขนมจีบปะ
ขนมจีบ
มีความสุข อันนี้คือเป็นอุทยานแห่งชาติที่แบบว่าใหญ่อันดับต้นๆของโลกแล้วก็เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของอเมริกาทุกคนเขาเพิ่งครบรอบแบบหนึ่งร้อยห้าสิบปีไปเมื่อไม่นานมานี้เองประมาณแบบเดือนมีนาอะไรเงี้ยโอเคจบการเล่าแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปที่จุดหมายต่อไป ไป โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ Black Sand Basin นะทุกคนนี่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับบ่อเดือดอะไรเงี้ย คือตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันจะแบบเหมือนกับ เป็นทางที่ลาวาเคยไหลอ่ะมันจะกลายเป็นสีแบบคือหินมันจะแตกต่างจากตรงอื่นทุกคนเห็นไหม นี่ คือบ่อเดือดมันเยอะมากเนี่ย เดือดเดือดโอ้โหเดือดอยู่นั่น เดือดใช่ไหมเดือดใช่ไหมไอ้เวนไอ้ชั่ว โหนั่นคือสวยจัดสวยจัดอ่ะทุกคนดูสิทุกคนดูทุกคนดูโอ้ทุกคนมันสวยมากอะแต่ละที่อะ นี่ทุกคนเขาบอกว่ามัน ตรงนี้มันไม่ค่อยมีสิ่งมีชีวิตแต่ว่ามีเนี่ยนักล่า Wolf Spider ตอนนี้เราก็จบแล้วทุกคนวันนี้เราก็น่าจะหมดเพียงแค่นี้วันนี้เราที่นอนที่แคมป์กันชื่อว่า Wonder Camp ก็เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นไงไป ทุกคนตอนนี้เราถึงที่พักกันแล้วคือที่พักของเราเนี่ยชื่อว่า Wonder Camp นะทุกคน Yellowstone Wonder Camp มันจะเป็นเต็นท์แบบนี้นี่แล้วก็ไม่มีห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำต้องไปใช้ห้องน้ำรวมคือไอ้แคมป์เนี่ยมันก็จะราคาถูกหน่อยคืนหนึ่งมัน สี่พัน ซึ่งก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นแต่ว่าก็ถูกกว่าอันอื่นนี่ก็คือเต็นท์อันนี้เลยนี่เดี๋ยวจะจะเปิดเข้าไปข้างในให้ดูนี่ โอ้ทุกคนมีแค่นี้เลยอ่ะดูขาออกนะขาออกนะขาออกเปิดแง้มเต็นท์เข้ามาโอ้โหมีวิวอุ้ยมันแดดจ้าทุกคน นี่ดูโอ้โห วิวรอบเต็นท์ คือเมื่อกี้เจ้าของแคมป์เขาเตือนมาทุกคนบอกว่าห้ามนำอาหารเอาไว้ในแคมป์เพราะว่า <laughs> เขาบอกว่าอุทยานแห่งชาติ Yellowstone เนี่ยก็คือมันมีหมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอาหารอยู่ในเต็นท์เดี๋ยวหมีมากินนี่ <laughs> นี่ชีวิตฉันจะไม่ได้ secure แล้วฉันเลยเหรอมันไม่มีรั้วเลยไฟฟ้าให้ฉันเลย <laughs> ก็คือกางแคมป์อย่างนี้ไปเลยเออก็เอาเอาแต่ว่าคืออันเนี้ยมันไม่มีฮีเตอร์ทุกคนเขาเลยให้เครื่องมืออย่างหนึ่งมาเดี๋ยวผมพาไปดูเขาให้อุปกรณ์นี้มามันเป็นฮีเตอร์ทุกคนแล้วก็ใช้ propane แล้วก็มีให้มาอีกขวดหนึ่งคือถ้ารีวิวให้ห้าดาวเขาเนี่ย <laughs> เขาจะให้มาอีกขวดหนึ่งเออเขาก็ฉลาดดีนะนี่ก็คือฮีเตอร์เดี๋ยวเอาไปวางในห้องอ่าโอเคทุกคนจบการรีวิวแคมป์แล้วก็นอนลาก่อน โอ้โหอะไรวะเนี่ย
คนสวยจังเลยอ่ะ
มันเหมือนหลุดเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งอ่ะเหมือนดาวอะไรสักอย่างครับ
มีลุงด้วยลุงลุงไหนวะ
คนเจอหมาป่า
ที่หายากมากหายากมาก
โอเค มีความสุขแล้วมีความสุขแล้ว